สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเข้าสู่ การบรรยายแบบคร่าวๆแบบสรุปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบริโภคที่ยั่งยืนค่ะ หรือว่าเราเรียกกันว่า sustainable consumption นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ วิมลรัตน์ รุกขวรกุลเตริยาภิรมย์ค่ะ ผู้อำนวยการส่วนความร่วมมือกับต่างประเทศสคบค่ะ การบริโภคที่ยั่งยืน เราคิดว่ามันเป็นคำใหม่ แต่จริงๆ แล้วคำนี้มีมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยด้วย ในต่างประเทศค่ะเขาพูดชอบพูดกันว่า sustainable consumption การบริโภคที่ยั่งยืน แต่เรามาดูกันว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหน และความหมายคืออะไร อะไรคือการบริโภคที่ยั่งยืน จุดเริ่มต้นค่ะมาจากสหประชาชาตินะคะ ทาง ยู เอ็น ของเราเนี่ยค่ะได้มีการคิดขึ้นว่าขณะนี้โลกนะคะ โลกกลมๆของเราเนี่ยค่ะ มันน่าจะไม่เพียงพอกับการอยู่อาศัยของคนบนโลกแล้ว ถ้าเราจะนับจำนวนประชากรโลกทั้งหมด เราจำเป็นที่จะต้องมีโลกถึงสองใบนะคะ ถึงจะเพียงพอที่จะปลูกผักสร้างอาหารเลี้ยงสัตว์ เพื่อเอาไปใช้ในการดำรงชีพ และพื้นที่อีกส่วนหนึ่งต้องเก็บเอาไว้สำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับประชากรโลก ฉะนั้นเมื่อเราจำเป็นต้องแบ่งโลกขึ้นมาสร้างเป็นสองใบแล้ว เพื่อให้เพียงพอกับประชากรทั้งหมดที่ต้องอาศัยอยู่และต้องดำรงชีพให้ได้ ฉะนั้นทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อโลกมันไม่สามารถที่จะขยายเป็นสองใบได้ ยังไงมันก็ต้องเหลือแค่ใบเดียวนะคะ เขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราจะต้องทำอย่างไรล่ะ ในการอนุรักษ์ในการรักษาและในการที่บำรุงโลกของเราให้ยังอยู่นะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าจะต้องมีการดูแลเรื่องสภาพภูมิอากาศ เรื่อง climate change นะคะ แล้วก็ต้องดูแลใต้น้ำด้วย เอ่อ เขาเรียกกันว่า เอ่อ underwater นะคะว่า การดูแลเรื่องประมงจะจับอย่างไร จับฤดูกาลไหน จะปล่อยให้มีการผสมพันธุ์กันต่อไป จะให้มีการวางไข่อย่างไร มีการกำหนดกะเกณฑ์กันไปในแต่ละฤดูกาล แล้วก็แต่ละทวีปจะไม่เหมือนกัน แต่ละเวิ้งน้ำไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจาก ยู เอ็น อย่างเดียว แต่ ยู เอ็น ได้ระดมสมองจากประเทศสมาชิกทั้งหลาย ประเทศสมาชิกของ ยู เอ็น มาคุยกันค่ะว่า ในแต่ละภาคส่วนของโลกเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยประมงกี่ส่วน ประกอบด้วยปศุสัตว์กี่ส่วน ประกอบด้วยการ ทำลายขยะ การรีไซเคิลขยะกี่ส่วน และในชุมชนเมืองมีคนเท่าไหร่นะคะ ในท้องถิ่นมีคนเท่าไหร่ นำพวกนี้ค่ะมาเขียนเป็นแผนตอนนี้ค่ะแผนออกมานะคะเป็น SDG หรือว่า Sustainable Development Goals นะคะ มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด แผน ซึ่ง Sustainable Consumption ค่ะ การบริโภคที่ยั่งยืนอยู่ภายใต้แผนที่ สิบสอง นะคะ แผนอื่นๆก็มีอีก เช่นแผนการดูแลเรื่องเอ่อสภาพภูมิอากาศนะคะ แผนการลดความยากจนเป็นต้น แต่วันนี้เราจะแตะแผนเดียวก่อนนะคะ แผนที่ สิบสอง Sustainable Consumption ค่ะ วันนี้เราอาจจะพูดกันถึงเรื่อง SDG บ่อยขึ้นนะคะ ขอให้ระลึกถึงว่า SDG หมายถึง Sustainable Development Goals นะคะ การมุ่งเป้าหมายไปที่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ตัวย่อคือ SDG แล้วก็ Sustainable Consumption ก็คือการบริโภคที่ยั่งยืน อาจจะพูดซ้ำหลายครั้งนะคะ เป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยค่ะเขากำหนดเอาไว้เป็นการพัฒนาระยะ สิบห้า ปีนะคะนับตั้งแต่กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แผน สิบเจ็ด เป้าหมายนะคะเป้าหมายที่ สิบสอง เนี่ยเขามุ่งไปที่การบริโภคการบริโภคก็คือการใช้สอยนะคะการกินการอยู่การจับจ่ายและรวมไปถึงการลดขยะหลังจากที่บริโภคด้วย ลองนึกถึงภาพประเทศไทยนะคะตอนนี้ทุกๆบ้านหลังจากเก็บขยะมาแล้วขยะครัวเรือนเนี่ยค่ะเราออกมาไว้หน้าบ้าน น้อยมากประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแยกขยะเพราะเราต่างคิดว่าขยะเมื่อเก็บไปแล้วคนที่เก็บขยะไปขึ้นรถไปเขาก็ไม่ได้แยกเขาเอาไปรวมๆกันแล้วมันก็กลายเป็นภูเขาขยะที่อ่อนนุชแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเรามายืนอยู่หน้าบ้านรอจนกระทั่งคนเก็บขยะเขาเก็บขึ้นรถไปเราจะได้เห็นภาพค่ะเป็นภาพที่ คนบนรถนั้นจะมีอยู่หนึ่งคนเป็นคีย์แมนในการดึงถุงออกแล้วจับขยะที่เขาเห็นว่ามันแยกได้นะตอนนั้นเนี่ยใส่แยกกันไปแต่ละถุงเลยตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะเราดู role model ของเราคือประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะมีการแยกขยะแบบชัดเจนเช่นทุกวันอังคารในหมู่บ้านนี้จะต้องทิ้งขยะเปียกทุกวันพฤหัสจะต้องเอาขยะที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ออกมานะคะทุกวันศุกร์ก็จะเป็นขยะที่เป็นอันตรายเช่นแมสเช่นสำลีที่ใช้เช็ดแผลเป็นต้นนะคะแล้วการทิ้งขยะใหญ่ๆต้องไปซื้อสแตมป์สแตมป์แปะเอาไว้เพื่อเป็นการเสียค่าเก็บขยะนะคะใครทิ้งขยะผิดเวลาเนี่ยเขามี marking เอาไว้เลยมีการเตือนด้วยบ้านนี้ทิ้งขยะผิด การทำแบบนี้ค่ะญี่ปุ่นไม่ได้ทำมาปีสองปีญี่ปุ่นทำมาทั้งสิ้นสิบกว่าปีเขาใช้แผนสิบปีที่ญี่ปุ่นนะคะในการรณรงค์ให้คนรู้จักการแยกขยะเขาบอกว่าการบริโภคเนี่ยบริโภคทุกวันเลยกินทุกวันค่ะแล้วหลังจากกินเนี่ยมันก็จะมีเศษที่เหลือจากการกินไม่ว่าจะเป็นหนึ่งค่ะอาหารสดนะคะสองค่ะของแห้งสามพลาสติกค่ะเกิดขึ้นตลอดพลาสติกเนี่ยตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่เป็นคอนเทนเนอร์นะคะซึ่งมันจะย่อยสลายยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราใช้การบริโภคแบบ Delivery ก็คือส่งตามบ้านซึ่งมันจะต้องมีการใส่ packaging หีบห่อมา packaging ก็จะมีหลายแบบหลายระดับขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละร้านซึ่งช่วงโควิด สิบเก้า เป็นช่วงที่ขยะเพิ่มมากขึ้น packaging พวกนี้ค่ะเมื่อกินแล้วก็ทิ้งแต่ทิ้งแบบที่ไม่ได้แยกฉะนั้นปัญหาจะไปตกอยู่ที่ผู้จัดการขยะนะคะตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็รณรงค์มาครบสิบปีเขาก็สามารถทำงานได้โดยที่ขยะถูกแยกกันเรียบร้อยแล้ว ทางตัววิมลรัตน์เองได้ไปคุยกับทาง ผู้ดำเนินการเรื่องนี้นะคะที่ญี่ปุ่น ได้เคยคุยกันตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเพื่อถามว่าก่อนที่จะมาถึงขนาดนี้เนี่ยญี่ปุ่นลงทุนลงแรงไปขนาดไหนเขาบอกว่าทั้งโปรโมททั้งประชาสัมพันธ์จนกระทั่งเขารู้ key man คนหนึ่งค่ะ เขาไม่ได้เจาะกลุ่มเยาวชนละเขารู้สึกว่าเจาะกลุ่มเยาวชนเยาวชนก็ยังไม่ให้ความสนใจเจาะกลุ่มคนทำงานก็ยังไม่ให้ความสนใจเขาเจาะกลุ่มสมาคมแม่บ้านเนื่องจากสมาคมแม่บ้านคือใครคะคือผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วนะคะคือกลุ่มคุณป้าคุณลุงคือกลุ่มคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านนะคะแต่กลุ่มพวกนี้อย่าลืมว่าเขามี power ในบ้านเขามีพลังอำนาจในบ้านในการที่เขาเป็นผู้สูงอายุในบ้านและเขาสามารถชี้บอกได้ว่าหลานลูกแยกขยะหลานลูกเก็บอันนี้ขึ้นอันนี้เอาไว้อีกวันหนึ่งเขาสามารถสอนได้ฉะนั้นเขาก็เลยเจาะกลุ่มแม่บ้านนะคะเริ่มจากที่โตเกียวแล้วก็ขยายออกไปยังจังหวัดอื่นๆนะคะจนกระทั่งเป็นไปได้ทั้งญี่ปุ่นเลยและไม่ใช่ญี่ปุ่นประเทศเดียวค่ะที่ทำแบบนี้สิงคโปร์ก็ทำสิงคโปร์เขามีการแยกขยะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างแผ่นดินใหม่โดยใช้ขยะ เขามีการคำนวณค่ะตอนนี้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกาะนะคะเกาะเล็กๆล้อมรอบด้วยทะเลซึ่งเป็นน้ำเค็มก่อนหน้านี้ค่ะยี่สิบห้าปีที่แล้วสิงคโปร์ประสบปัญหาเรื่องน้ำไม่มีน้ำบริโภคน้ำจืดต้องรอฝนตกเพราะเขาไม่มีแม่น้ำเอ่อขอโทษค่ะมีแม่น้ำสิงคโปร์แต่ว่าแม่น้ำเนี่ยไม่สามารถเอามาบริโภคได้แล้วคนทั้งเกาะสิงคโปร์ต้องซื้อน้ำดื่มนะคะซื้อจากมาเลเซียเขาก็คิดก่อนหน้านี้เขาเปิดเอ่อเป็นบริษัทของ New Water นะคะในการทำน้ำขึ้นมาน้ำของเขาเนี่ยใช้น้ำที่เหลือทิ้งจากครัวเรือนค่ะทุกหยดที่ลงไปใต้พื้นดินของเขาเขานำกลับมาใช้ได้หมดเขาผลิตคิดค้นนะคะสร้างเป็นโรงงานโรงงานนี้จะคอยบำบัดน้ำภายใน ยี่สิบ นาทีค่ะน้ำจากครัวเรือนจะไปถึง New Water New Water มีกลวิธีมีกระบวนการในการบำบัดให้น้ำที่ออกมาจากอ่างล้างจานนะคะออกมาจากการอาบน้ำออกมาจากชักโครกทั้งหลายนำกลับไปใช้ได้ใหม่โดยกระทั่งโดยจนกระทั่ง เขาเรียกว่ากรรมวิธีสุดท้ายก่อนที่น้ำจะออกมาแล้วใส่ขวดกินได้นะคะมันจะผ่านเส้นใยในการกรองซึ่งเส้นใยนี้เล็กมากถึงขนาดที่กรองเชื้อโรคได้ อันนี้เป็นมิติใหม่ของทางสิงคโปร์ซึ่งเขาทำมานานนะคะแต่เราอาจจะคิดว่าเป็นมิติใหม่แล้วภายหลังสิงคโปร์ก็คิดว่าขยะก็มีเช่นกันและขยะไม่ควรทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ขยะต้องนำมาใช้ได้เขาก็เลยเอาไปสร้างค่ะเอาไปจัดทำย่อยสลายขยะแล้วไปขึ้นรูปใหม่นำมาทำเป็นคอนกรีตนะคะใช้แทนคอนกรีตในการปูพื้นถนนเขาสร้างเป็นแผ่นดินงอกขึ้นใหม่ได้ มีการขยายแผ่นดินออกไปสร้างได้แม้กระทั่งรันเวย์ให้เครื่องบินลงจอดได้นะคะอันนี้เป็นแนวคิดของประเทศที่พัฒนาแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วถ้ามันต้องมีการย่อยสลายโดยเปล่าประโยชน์นั่นถือว่าไม่คุ้มค่าค่ะทำอย่างไรถึงจะคุ้มค่าทำแบบญี่ปุ่นทำแบบสิงคโปร์แต่ในประเทศไทยอาจจะยากค่ะเราคิดว่ามันยาก กว่าที่เราจะคิดค้นวิธีการนำน้ำที่ลงไปใต้พื้นดินหรือว่าผ่านท่อบำบัดนำไปรีไซเคิลเพื่อใช้ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งมันอาจจะยากเทคนิคเรายังไปไม่ถึงแต่เรามีวิธีอื่นในการช่วยเหลือประเทศในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมได้นะคะในการข้อหนึ่งเลยเลือกบริโภคบริโภคสิ่งที่คิดว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือท้ายที่สุดเลยถ้ามันเลือกไม่ได้บริโภคไปแล้วจัดการแยกขยะแล้วนำขยะนั้นไปใช้ได้ใหม่นะคะถ้าดูในตัวสไลด์นะคะขออนุญาตไปสไลด์นะคะ sustainable consumption เนี่ย มันจะผูกเรื่องราคากับเรื่องต้นทุนกับเรื่องวัตถุดิบที่นำมาใช้ จะเห็นว่าพลาสติกบางอย่างที่มันย่อยสลายได้ง่ายเนี่ยค่ะราคามันจะสูงซึ่งผู้บริโภคเองเราอาจจะอยากซื้อแบบนั้นแต่ผู้ค้าไม่พร้อมค่ะผู้ค้าเขาจะคิดว่าเอ้ยมันทำให้ต้นทุนสูงแล้วฉันจะขายของได้เหรอเรื่องนี้เราเลยทำฝ่ายเดียวไม่ได้เฉพาะผู้บริโภคทำเองก็ไม่ได้เราต้องรณรงค์ไปถึงผู้ประกอบธุรกิจด้วยไปถึงสมาคมผู้ค้าปลีกไปถึงสมาคมผู้ประกอบการหลายๆด้านนะคะเพื่อพูดคุยกันว่าการทำแบบนี้เนี่ยค่ะมันส่งผลระยะยาวส่งผลระยะยาวไปถึงลูกเราหลานเราไปอีกห้าสิบปีร้อยปีตอนนี้ภาวะขยะล้นเนี่ยค่ะมันค่อนข้างจะเป็นค่อนข้างจะส่งปัญหาเยอะนะคะ ขยะที่มีเกิดขึ้นทุกๆวันจากทุกครัวเรือนเนี่ยค่ะถูกนำไปฝังถูกนำไปเผาแต่มันจะมีขยะบางบางอย่างค่ะที่มันไม่สามารถทำไปทำอะไรได้เลยนอกจากเอาไปทำเชื้อเพลิงนะคะขยะพวกนี้ก็จะมีที่ที่รับบริจาคเพื่อนำไปทำเชื้อเพลิงได้เช่นกันนะคะ การดำเนินการของญี่ปุ่นเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเดี๋ยวในสไลด์จะปรากฏภาพนะคะปรากฏภาพ ออของ ผลไม้บางอย่างผลไม้กลุ่มนี้ค่ะเป็นผลไม้ที่เขาตีตราเอาไว้ว่า ได้ผลิตขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาหรือว่าเพาะปลูกขึ้นมาโดยวิธีการที่ยั่งยืนนะคะเช่นเขาไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะเขาไม่ใช้แรงงานเด็กเขาไม่ใช้แรงงานเถื่อนเขาไม่ใช้แรงงานต่างด้าวเขามีการดูแลคนงานที่เพาะปลูกอย่างดีนะคะเขามีการใช้วัตถุดิบอย่างดีแล้วก็ไม่มีการบ่มด้วยแก๊สทานไปแล้วก็ชีวิตยั่งยืนประมาณนั้นทุกอย่างเป็นความยั่งยืนหมดเลยหรือว่ากรณีของปลานะคะเนื้อปลาที่ขายที่ญี่ปุ่นก็จะมีโลโก้ค่ะเป็นรูปปลาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูในสไลด์นะคะ โลโก้นี้บอกเอาไว้ว่าเขาไม่ได้จับปลานอกน่านน้ำและไม่ได้จับผิดฤดูกาลไม่ได้พรากลูกพรากแม่แบบตอนที่เพิ่งจะวางไข่เลยแล้วก็ไปลากอวนเอาตัวเล็กๆที่เพิ่งจะออกมาแต่เขาจับด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามที่ภาครัฐบอกนะคะเป็นการสงวนรักษาพันธุ์ปลาตัวเล็กๆที่เพิ่งจะออกมาให้ได้เติบโตให้ได้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาต่อไปอีกฉะนั้นปลาเนี่ยค่ะที่มีสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้บริโภคได้และเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนอกจากนี้นอกจากนี้นะคะจะมีโลโก้ที่ปรากฏบนช็อกโกแลต แสดงให้ดูแล้วนะคะเป็นโลโก้ที่เหมือนกับตัวไขว้กันนะคะ ตัวนี้จะแสดงให้เห็นว่าโรงงานนี้ใช้แรงงานที่ถูกกฎหมายนะคะมีการดูแลแรงงานอย่างดีแล้วก็สัมภาระขอโทษค่ะบรรจุภัณฑ์หีบห่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ พวกสิ่งของผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยทางญี่ปุ่นแล้วก็ทางสิงคโปร์เขาค่อนข้างให้ความสำคัญ และคิดว่าประเทศไทยในอนาคตเนี่ยค่ะถ้าน้องๆทุกคนนะคะเติบโตออกไปจบจากมหาวิทยาลัยไปไปเป็นผู้ประกอบการ ก็ขอให้พึงระลึกนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ตอนนี้เราจะอาจอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญแต่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเขามองว่ามันสำคัญอย่างยิ่ง และเมื่อน้องโตไปเป็นผู้ประกอบการเราก็ขอฝากด้วยอนาคตของชาตินะคะอนาคตของสิ่งแวดล้อมประเทศไทยนะคะอนาคตของลูกหลานของพวกเราลูกหลานของน้องนี่แหละค่ะเขาก็รอเราอยู่รอการเริ่มต้น ตอนนี้ค่ะพวกพี่เริ่มต้นกันไปแล้วนะคะแต่เริ่มต้นในเรื่องของนโยบายในเรื่องของมาตรการ เราขาดในเรื่องของการปฏิบัติ ซึ่งอยากจะฝากนะคะน้องๆสามารถเริ่มทำได้ในมหาวิทยาลัยค่ะตอนนี้มันมีโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียวก็คือให้น้องๆช่วยกัน create ขึ้นมานะคะคิดกิจกรรมขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรให้ลดขยะในมหาวิทยาลัยให้มากที่สุดทำอย่างไรให้ไปรณรงค์นะคะแม่ค้าที่อยู่ในโรงอาหารให้ใช้แพคเกจจิ้งที่มันย่อยสลายได้หรือว่าใช้แพคเกจจิ้งที่มาใช้ซ้ำได้เช่นเป็นจานเมลามีนสามารถมาล้างได้จานกระเบื้องล้างได้เป็นต้นนะคะหรือว่าจะทำยังไงในการที่ปล่อยของเสียลงไปในน้ำให้น้อยที่สุดเช่นอาจจะรณรงค์นะคะให้แม่ค้าให้ผู้ค้าในโรงอาหารที่มหาวิทยาลัยใช้น้ำยาล้างจานที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ได้เป็นไม่ได้ทำจากเคมีทำจากออร์แกนิกน้องๆอาจจะอยู่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์น้องๆอาจจะมีความรู้ด้านเคมี ลองดูไหมคะลองทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมมหาวิทยาลัยสีเขียวนะคะลอง create ขึ้นมาว่าเอองั้นเดี๋ยวเรามามี sec หนึ่งนะวิชาหนึ่งในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์เป็นเคมีที่ไม่ใช้เคมีอะไม่ใช้สิ่งไม่ใช้สารเคมีเป็นสารพวกออร์แกนิกแล้วเอาไปแจกจ่ายให้กับในครัวในโรงอาหารแม่ค้าผู้ค้าที่อยู่ในมหาวิทยาลัยลองเริ่มต้นแบบนี้ดูดีไหมคะหรือว่าเราลองแบบนี้รณรงค์ร้านขายน้ำที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ใครเอากระบอกน้ำไปเติมได้ลดราคากี่บาทว่าไปอาจจะเป็นแคมเปญแบบนี้ หรือตอนนี้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขามีการให้ยืมยืมสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะยืมผ่านแอปพลิเคชันจะทำคล้ายๆที่เกาหลีที่สวีเดนก็ทำนะคะสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็จะลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงการนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะคะลดการขับรถลงลงจากรถไฟฟ้ามาลงจากรถรับจ้างมามาถึงหน้ามอปุ๊บอ้าวไป จับสกูตเตอร์มาได้คันหนึ่งเขาจอดเอาไว้นะคะผ่านแอปพลิเคชันยืมก่อนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันจากนั้นก็ไถสกูตเตอร์ไปไปเรียน ได้ทั้งสุขภาพด้วยได้ทั้งการอนุรักษ์การใช้พลังงานด้วยนะคะ ตัวอย่างของจุฬาลงกรณ์เนื่องจากวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะแต่น้องๆสามารถไป search ดูได้ทั้งจากจุฬาก็มีนะคะในสวีเดนในเกาหลีใต้ก็มีที่เกาหลีเนี่ยเขาจะเกิดกระแสขึ้นมาที่เคย hot เป็น hot issue ที่นี่ครั้งหนึ่งนะคะคนไทยเอามาแชร์บอกว่าเฮ้ยทำไมสกูตเตอร์จอดเกะกะเรียงรายเลยตามถนนที่เกาหลีมันเป็นแบบนี้แหละค่ะมันเป็นกรณีที่เขาสามารถจะขอยืมใช้สกูตเตอร์ไปที่ไหนก็ได้เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงการใช้น้ำมันของแท็กซี่ของรถส่วนตัวนะคะแล้วก็ มันมีทั้งแบบจ่ายเงินด้วยนะคะเมื่อคุณเติมเงินไปคุณจะใช้ได้ระยะเวลาเท่านี้เมื่อหมดเวลาปุ๊บมันนิ่งสนิทเลยค่ะมันไม่สามารถขับไปไหนต่อได้ไอเดียนี้น่าเอามาปรับใช้แต่ประเทศไทยเนี่ยค่ะก็มีคนแซวนะคะว่าถ้ามาใช้ที่ประเทศไทยเนี่ย โจรเนี่ยจะเก่งกว่าคนให้บริการนะคะโจรประเทศไทยเก่งมากในการที่จะดัดแปลงแอปพลิเคชันหรือจะดัดดัดแปลงตัวเครื่องยนต์ก็ตามให้มันสามารถใช้ได้หรือว่าขโมยได้ประเทศไทยนี่อาจจะต้อง อาจจะต้องกวดขันกันเรื่องวินัยมากขึ้นเราถึงจะทำโครงการหรือว่าแคมเปญบางอย่างเหมือนกับต่างประเทศได้นะคะซึ่งอนาคตในประเทศไทยก็แน่นอนพูดซ้ำค่ะอยู่ในมือน้องๆทุกคนนะคะน้องๆคืออนาคตของชาติค่ะ ในส่วนที่เคยบอกนะคะเรื่อง landfill นะคะการเอาขยะนะคะการกำจัดขยะของประเทศญี่ปุ่นจะเห็นภาพจากสไลด์ที่สิบเอ็ดนะคะขยะกองพะเนินเลยแล้วเขาก็พยายามที่กำจัดมันออกไปเคลียร์ขยะออกไปในการเอาไปสร้างเป็นแผ่นดินใหม่นะคะเท่ากับขยะนั้นกลายเป็นประโยชน์ น้องๆคงเคยได้ยินนะคะมันจะมีโครงการหนึ่งการเอากล่องนมเนี่ยค่ะ ส่งไปรีไซเคิลแล้วทำเป็นหลังคาทำเป็นหลังคาสำหรับสร้างเป็นเพิงพักพิงชั่วคราวนะคะซึ่งโครงการนี้ดีมากๆหากว่าน้องๆมีเขาเรียกว่ามีกำลังคนนะคะมี สามารถระดมสมองจากนักศึกษาอาจจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในคณะที่สามารถทำได้ช่วยเหลือในเรื่องของเทคนิคได้โครงการนี้น่าทำเนื่องจากกล่องนมเนี่ยค่ะเยอะมากนะคะทั้งจากครัวเรือนด้วยทั้งจากในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะน่าจะเอาไปทำประโยชน์ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีรูปที่สิบสามนะคะเป็นเรื่องของประชาชนของเขามันจะมีอาสาสมัครนะคะทุกๆวันเนี่ยจะมีอาสาสมัครของญี่ปุ่นออกมาจะเป็นกลุ่มแม่บ้านก็ดีกลุ่มเยาวชนกลุ่มนักเรียนก็ดีออกมาช่วยกำจัดขยะในช่วงแรกๆซึ่งในประเทศไทยเราก็อยากเห็นภาพนี้เหมือนกันค่ะในกรุงเทพมหานครตอนนี้เราจะมีหวังกันมากๆนะคะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้ว่ากรุงเทพนะคะท่านใหม่ดร.ชัชชาติท่านมีไอเดียอะไรใหม่ๆซึ่งท่านก็ไปผ่านการศึกษาจากต่างประเทศมาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งต่างจังหวัดนะคะในส่วนภูมิภาคเราคิดว่าทุกท่านนะคะในแต่ละภูมิภาคในแต่ละจังหวัดก็มีของดีเช่นกันและก็ต้องมีคนดีที่เป็นผู้นำด้วยเช่นกันลอง create กันขึ้นมานะคะลองคิดดูว่าเออมันมีโครงการไหนที่เราพอจะสามารถนำมาปรับใช้ในจังหวัดของเราเอาเริ่มต้นที่จุดเล็กๆเลยที่มหาวิทยาลัยหรือจะเริ่มต้นที่คณะก็ได้ก่อนหน้านี้ค่ะทางพี่ได้เคยไป จัดโครงการทั้งที่ศรีปทุมนะคะทั้งที่ม.บุรพาโครงการที่เขา create ขึ้นมานะคะเป็นโครงการเรื่อง ตู้น้ำตู้กดน้ำค่ะในมหาวิทยาลัยของเขาจะมีเป็นแก้วกระดาษซึ่งเขาบอกแก้วกระดาษนี้มันก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อนะแล้วมันก็ออกมาเป็นขยะนะ เรา จะสามารถทำแคมเปญได้ไหมในการให้ทุกคนเนี่ยพกกระติกน้ำแค่คนละใบเบาๆเองไปที่ไหนก็กดน้ำแล้วก็ทานได้นะคะแล้วก็ยังมีแคมเปญอื่นๆอีกในการที่ที่เคยแชร์ไอเดียไปนะคะ การทำน้ำยาล้างจานไปแจกน้ำยาล้างจานที่เป็นออร์แกนิกนะคะแล้วก็จะมีบางแคมเปญเป็นกรณีที่เอาใบไม้นะคะที่อยู่หล่นร่วงในมหาวิทยาลัยเนี่ยเอามาใส่เครื่องเขาสร้างเครื่องมาเครื่องหนึ่งแล้วไปทำเป็นปุ๋ยนะคะเพื่อลดขยะที่เกิดจากใบไม้ แล้วก็ยังสามารถลดงบประมาณที่จะต้องไปใช้จ่ายเป็นค่าปุ๋ยค่าบำรุงดินด้วยนะคะตอนนี้ไม่ทราบว่าเวลาเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามนาทีสุดท้ายนะคะ ฉะนั้นขอไปสไลด์ที่สิบเจ็ดก่อนสไลด์ที่สิบเจ็ดจะเป็นเรื่องของ ช้อปปิ้งไกด์นะคะที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีการออกเป็นคู่มือนะคะคู่มือในการช้อปปิ้งในการจับจ่ายใช้สอยด้วยจะบอกเลยค่ะว่า สิ่งที่ควรซื้อนะคะถ้าเป็นประเภทอาหารสดให้ดูสัญลักษณ์อะไรถึงจะเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมถ้าเป็นเสื้อผ้าให้ดูสัญลักษณ์อะไรเสื้อผ้าก็มีค่ะไม่ต้องงงเลยเสื้อผ้าเขาจะมีสัญลักษณ์เป็น cotton นะคะว่าเ, เสื้อผ้านี้ผลิตจาก โรงงานที่ใช้ฝ้ายนะคะหรือว่าใช้ใยผ้ามาจากไร่ฝ้ายซึ่งดูซึ่งดูแลคนงานอย่างดีแล้วก็มีการปลูกโดยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะถ้าเราอุดหนุนโรงงานที่เขาใช้ผ้าแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมทางอ้อมด้วยอีกทางหนึ่งนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นโครงการ Green Consumer Shopping Game นะคะเป็นการรณรงค์ให้ความรู้กับเยาวชนเช่นน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะให้เข้าใจมากขึ้นผ่านเกมแล้วก็แถมได้รางวัลด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถละเลยได้เราอาจจะงงเอ๊ะทำไมสคบต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะการบริโภคก็เป็นหน้าที่หนึ่งนะคะของทั้งเราทั้งน้องๆทั้งพี่ๆด้วยในการที่จะหาวิธีการบริโภคที่ดีที่สุดและเป็นประโยชน์ไม่ว่ากับทั้งเรากับทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามองไปที่อนาคตข้างหน้าห้าสิบปีข้างหน้าเราจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานนะคะตอนนี้คาดว่าเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะก็ฝากน้องๆค่ะมันยังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจก็คือสมาคมโรงแรมนะคะเขาร่วมกันจัดลำดับโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสมมุติว่าน้องๆอยากจะไปจัดค่ายจะไปจัดอบรมจัดอะไรนอกสถานที่หรือว่าจะต้องไปเช่าโรงแรมเพื่อทำกิจกรรมอะไรก็ตามลองอุดหนุน โรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะโรงแรมเหล่านี้เขาจะได้รางวัลนะคะเป็นโรงเป็นรางวัล Gold Level Green Hotel นะคะทั้ง Silver Level แล้วก็ Bronze Level ลองไปอุดหนุนเขาดูเพื่ออย่างน้อยเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการที่เขาใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมค่ะในวันนี้ด้วยเวลากระชับนะคะเวลาหมดลงแล้วก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้น้องๆเป็นอนาคตของเราเป็นอนาคตที่สามารถจะดูแลสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าพวกพี่ๆพวกพี่ๆทำในเรื่องของนโยบายแล้วค่ะมีนโยบายมีมาตรการขาดคนสานต่อก็ต้องหวังพึ่งพาน้องๆค่ะในวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ